สำหรับศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ สี่ จังหวัดสงขลาซึ่งมีภารกิจในเรื่องของ การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับซึ่งขึ้นกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้ที่จัดกิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ ทั้งทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าภาคเอกชนภาคประชาชนนะครับองค์กรส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็หลายๆภาคส่วนนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้เพื่ออยากจะให้นะครับทุกภาคส่วนได้ทำความเข้าใจในเรื่องของการจัดวางปะการังเทียมนะครับในรูปแบบต่างๆวิธีการรวมทั้งลักษณะการวางนะครับเพราะหลายภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะกรมเจ้าท่ากรมประมง กองทัพเรือซึ่งมีส่วนที่จะต้องดำเนินการในเรื่องของการ จัดวางปะการังเทียมนะครับทุกพื้นที่นะครับอยากให้ หน่วยงานนะครับ ยกเว้นนะครับโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ภาคประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับได้มีความเข้าใจในเรื่องของการจัดการวางปะการังเทียมนะครับในพื้นที่ ภาคใต้ตอนล่างนะครับโดยเฉพาะอ่าวไทยภาคใต้ตอนล่างนะครับ